ในแวดวงการเมืองระหว่างประเทศนะครับ มีไม่กี่เรื่องหรอกครับที่จะสร้างแรงสั่นสะเทือนได้เท่ากับการที่ชาติมหาอำนาจ ประกาศว่าจะเข้าไปบริหารประเทศอื่น และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเป๊ะๆเลยครับ เมื่อสหรัฐอเมริกาประกาศว่าจะเข้าควบคุมเวเนซุเอลาเป็นการชั่วคราวโหการเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ยนะครับ มันจุดประกายคำถามใหญ่ๆ เกี่ยวกับเรื่องอธิปไตยเสถียรภาพและอนาคตของโลกเราไปเลย คือทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นจากคำประกาศที่ต้องบอกว่าช็อกโลกประโยคนี้เลยครับ ไอ้ถ้อยคำที่ว่าบริหารเวเนซุเอลาเป็นการชั่วคราว จนกว่าจะปลอดภัยเหมาะสมและรอบคอบเนี่ยมันไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆนะครับ แต่มันคือการขีดเส้นแบ่งใหม่ทางการทูตเลย และคำที่มันดูคลุมเครือแบบจงใจพวกนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ โอเคครับ เรามาลงลึกกันเลยดีกว่า คือเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การปรับนโยบายต่างประเทศธรรมดานะครับ แต่มันคือการกระทำที่ก้าวข้ามเส้นแบ่งทางการทูตที่เคยถูกมองว่าใครก็แตะต้องไม่ได้มาตลอด แล้วสหรัฐก็เรียกสิ่งนี้ว่าภารกิจเพื่อเสถียรภาพ จุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือเรื่องของการใช้คำพูด คือทำเนียบขาวเนี่ยระมัดระวังมากครับที่จะไม่ใช้คำว่ายึดครอง แต่กลับเลือกใช้คำว่าภารกิจแทน โดยเน้นย้ำเลยว่าเป้าหมายหลักคือเพื่อหยุดความรุนแรง ฟื้นฟูประเทศ แล้วก็ทำให้เวเนซุเอลากลับสู่ภาวะปกติให้ได้ ทีนี้คำถามก็คือ แล้วเหตุผลที่สหรัฐเอามาอ้างเพื่อสนับสนุนการกระทำที่มันไม่เคยมีใครทำมาก่อนแบบนี้ คืออะไรกันแน่ทำเนียบขาวให้เหตุผลหลักๆมา 3 ข้อครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันไปทีละข้อเลย ข้อแรกเลยนะครับ คือข้ออ้างเรื่องรัฐล้มเหลวสหรัฐชี้เลยว่าโครงสร้างของเวเนซุเอลาเนี่ยมันพังทลายลงไปหมดแล้ว คือในทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยคำว่ารัฐล้มเหลวมันหมายถึงสภาวะที่รัฐบาลไม่สามารถทำหน้าที่พื้นฐานที่สุดได้อีกต่อไป ไม่ว่าจะเรื่องความปลอดภัยเรื่องอาหารเรื่องยาหรือการคุมเศรษฐกิจ ซึ่งสภาวะแบบนี้เนี่ยมันเสี่ยงที่จะลุกลามไปกระทบประเทศเพื่อนบ้านได้เลย ส่วนประเด็นที่2เนี่ยเป็นเรื่องความมั่นคงแบบเต็มๆเลยครับ คือวอชิงตันมองว่าเวเนซุเอลาได้กลายเป็นเหมือน safe zone สำหรับกลุ่มอาชญากรข้ามชาติ เครือข่ายค้ายาเสพติด แล้วก็กลุ่มติดอาวุธต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อผลประโยชน์ของสหรัฐ แล้วก็ชาติพันธมิตรครับ และเหตุผลข้อสุดท้ายก็คือเรื่องเศรษฐกิจครับ สหรัฐให้คำมั่นสัญญาเลยว่าจะฟื้นฟูอุตสาหกรรมน้ำมัน ซึ่งเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของเวเนซุเอลา โดยยืนยันว่าเป้าหมายก็คือต้องการให้รายได้มหาศาลจากทรัพยากรพวกนี้เนี่ยกลับไปสู่ประชาชนจริง ๆ ไม่ใช่ไปตกอยู่ในมือของคนแค่ไม่กี่กลุ่มเหมือนที่ผ่านๆมา เอาละพอสหรัฐประกาศเหตุผลของตัวเองออกมาแบบนี้คำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ แล้วโลกภายนอกล่ะ เขามองเรื่องนี้กันยังไง คำตอบก็คือปฏิกิริยาที่ตอบกลับมาเนี่ยทั้งเร็วแล้วก็แรงมากๆครับ คือทันทีที่คำประกาศจบลงเลยนะครับ เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากนานาชาติก็ดังกระหึ่มขึ้นมาทันที หลายประเทศมองว่านี่คือการแทรกแซงกิจการภายในประเทศอื่นแบบโจ่งแจ้งเกินไป แล้วก็เป็นเรื่องที่อันตรายมากด้วย ตารางเปรียบเทียบอันนี้มันฉายภาพได้ชัดเจนมากๆเลยครับ ฝั่งหนึ่งสหรัฐบอกว่าต้องการฟื้นฟูรัฐ แต่อีกฝั่งมองว่านี่มันแทรกแซงอธิปไตยชัดๆสหรัฐบอกจะหยุดความรุนแรง แต่อีกฝั่งบอกนี่คือการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ และจุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ในขณะที่สหรัฐอ้างว่าต้องการช่วยเหลือประชาชน ก็มีเสียงวิจารณ์สวนกลับมาทันทีว่าเป้าหมายที่แท้จริงน่ะคือผลประโยชน์จากน้ำมันต่างหาก ซึ่งข้อกล่าวหานี้มันสะท้อนแนวคิดเรื่องจักรวรรดินิยมยุคใหม่ ที่อำนาจไม่ได้มาจากการยึดดินแดน แต่มาจากการควบคุมทรัพยากรแทน แล้วปฏิกิริยาที่เป็นรูปธรรมเลยนะครับ ก็คือการเคลื่อนไหวในเวทีสหประชาชาติ มีการเรียกร้องให้จัดประชุมฉุกเฉินด่วนเลย เพื่อมาถกกันว่าสิ่งที่สหรัฐทำเนี่ยมันชอบธรรมหรือเปล่า หลายประเทศยังเรียกร้องให้สหรัฐกำหนดกรอบเวลาที่ชัดเจนด้วย ว่าจะถอนตัวเมื่อไหร่ เพื่อป้องกันไม่ให้การบริหารแบบชั่วคราวเนี่ยมันจะกลายเป็นการควบคุมแบบยาวๆไปเลย เอาละครับ ทีนี้เราลองเปลี่ยนมุมมองจากระดับโลก มาซูมเข้าไปดูสถานการณ์ข้างในเวเนซุเอลาเองบ้างดีกว่า ซึ่งต้องบอกเลยว่าปฏิกิริยาของคนในประเทศเนี่ยมันทั้งซับซ้อนแล้วก็แตกแยกกันสุดๆไปเลยครับ สำหรับชาวเวเนซุเอลาจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่ต้องเจอกับความยากลำบากมานานหลายปี การเข้ามาของสหรัฐเนี่ยถูกมองว่าเป็นเหมือนความหวังสุดท้ายที่เหลืออยู่ เป็นโอกาสเดียวที่จะได้ยุติความวุ่นวายทั้งหมดแล้วก็สร้างชาติขึ้นมาใหม่อีกครั้ง แต่ในอีกด้านหนึ่งนะครับ โอ้โห คลื่นแห่งความโกรธแค้น แล้วก็ความรู้สึกรักชาติก็ปะทุขึ้นมารุนแรงเหมือนกัน คือชาวเวเนซุเอลาอีกจำนวนมากมองว่านี่คือการรุกรานอธิปไตยที่ยอมรับไม่ได้เด็ดขาด พวกเขายืนกรานเสียงแข็งเลยว่า อนาคตของประเทศจะต้องถูกกำหนดโดยชาวเวเนซุเอลาเท่านั้น ไม่ใช่จากมหาอำนาจข้างนอก สถานการณ์ทั้งหมดนี้มันเลยกลายเป็นบททดสอบที่สำคัญมากๆ ไม่ใช่แค่สำหรับสหรัฐหรือเวเนซุเอลาเท่านั้นนะครับ แต่สำหรับระเบียบโลกทั้งใบเลย และมันก็ทิ้งคำถามสำคัญสำคัญที่ยังไม่มีคำตอบไว้มากมาย เรากลับมาที่วลีเด็ดจากคำประกาศของทรัมป์กันอีกครั้งนะครับ ปลอดภัยเหมาะสมและรอบคอบ คำถามก็คือทำไมต้องใช้คำที่มันฟังดูกว้างๆแบบนี้ด้วย นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ชี้ตรงกันเลยครับว่าคำพวกนี้ถูกเลือกมาอย่างจงใจ เพื่อให้มันมีความหมายที่ยืดหยุ่นมากๆ คือมันไม่ได้กำหนดเงื่อนไขที่ชัดเจนเลยว่าจะถอนกำลังเมื่อไหร่ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าสหรัฐสามารถใช้ดุลยพินิจของตัวเองล้วนๆเลย ในการตัดสินใจว่าจะอยู่นานแค่ไหนก็ได้ ดังนั้นประเด็นใหญ่ ๆ ที่ยังค้างคาใจทุกคนก็คือ อะไรคือแรงจูงใจที่แท้จริงกันแน่ มันเป็นเรื่องน้ำมันใช่หรือเปล่า แล้วคำว่าชั่วคราวเนี่ยมันจะมีความหมายจริง ๆ หรือสุดท้ายมันจะกลายเป็นการยึดครองในทางปฏิบัติ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือสหรัฐจะสามารถหลีกเลี่ยงบทเรียนราคาแพงที่เคยเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากการเข้ากระแทรกแซงในประเทศอื่น อย่างในอิรักหรืออัฟกานิสถานได้หรือไม่ และนี่คือคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับ การเดิมพันที่สูงลิ่วครั้งนี้จะจบลงด้วยการสร้างประชาธิปไตยที่มั่นคงอย่างที่ประกาศไว้ได้จริงหรือ หรือสุดท้ายแล้ว มันจะกลายเป็นแค่เชื้อไฟที่ไปจุดประกายความขัดแย้งรอบใหม่ ที่มันทั้งซับซ้อนและทำลายล้างยิ่งกว่าเดิม นี่คือคำถามที่คงมีแต่เวลาเท่านั้นละครับ ที่จะให้คำตอบเราได้